เปิด 6 ดาราทายาทธุรกิจดังที่รวยที่สุดในเมืองไทย ในวงการบันเทิงมีเหล่าดาราคนดังหลายคนเลยทีเดียว ที่เป็นลูกหลานธุรกิจดังที่เราคุ้นหูกันอยู่ทุกวัน เป็นทายาทธุรกิจแนวหน้าของประเทศ บางคนร่ำรวยตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการบันเทิงเสียอีก วันนี้เราเลยพาไปชม ดาราทายาทธุรกิจดังที่รวยที่สุดในเมืองไทย ติด 6 อันดับว่ามีใครกันบ้าง อันดับ 6 ปันปันสุทัตตา ดาราวัยรุ่นสุดฮอตที่มีความสามารถจะเกินอายุไปแล้ว ในแง่ของความร่ำรวยด้านธุรกิจ เธอก็ไม่ได้เป็นสองรองใคร เพราะสาวปันปันเป็นลูกของคุณพ่อที่เป็นประธานบริษัท Oversea Carbon Riser จำกัด ผู้นำเข้าถ่านหินรายใหญ่ของประเทศไทยนั่นเอง แถมตอนนี้สาวปันปันยังเปิดธุรกิจความงาม และอาหารเสริมของตนเอง ที่ทุ่มเงินลงทุนไปกว่า 8 หลักเลยทีเดียว อันดับ 5 เจมมา พระเอกหนุ่มที่เป็นหนึ่งในทายาทตระกูล อัศรสกร ที่ถือว่าร่ำรวยอย่างมาก เพราะเป็นเจ้าของอาณาจักรนิคมอุตสาหกรรม อัญญธานี รวมถึงธุรกิจนำเข้า ส่งออกสินค้า และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มูลค่ารวมกันหลายพันล้าน เรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่ทั้งหล่อและรวยมากๆ จนสาวๆจำนวนมากพากันต่อคิวขอเป็นสะใภ้อัศรสกรกันเป็นจำนวนมาก อันดับ 4 เนมกัสโนวา หรือเนมปราการไรวา ที่หลายคนอาจไม่รู้ว่าเขาคือทายาทคนโตของธุรกิจอาหารชื่อดังอย่าง S&P ที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดี แต่ว่าหนุ่มเนมนั้นยังไม่เข้ามาดูแลธุรกิจอย่างเต็มตัว แต่เจ้าตัวก็มีธุรกิจของตนเองเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือแบรนด์เสื้อผ้าสไตล์ญี่ปุ่น โฮกุโตะ และร้านอาหารเพคอฟฟี่ ซึ่งพิกัดก็อยู่ที่สยามพารากอนนั่นเอง อันดับ 3 มีนพิชยา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาสำหรับนางเอกสาวคนนี้ เพราะครอบครัวของสาวมีนพิชยา ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โครงการหมู่บ้านจัดสรรในชื่อชลพฤกษ์พาร์ควิว และเป็นตัวแทนจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรรายใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น ภายใต้แบรนด์ SCG Home Solution Max Home อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวที่รวยระดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ อันดับ 2 นาตาลี จิรวนนท์ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า จิรวนนท์เป็นตระกูลดังของเครือ CP โดยสาวนาตาลีเป็นลูกของดร.ประทีป จิรวนนท์ มีศักดิ์เป็นหลานของนายธนินทร์ จิรวนนท์หรือเจ้าสัวซีพีนั่นเอง สำหรับทรัพย์สินของดร.ประทีป จิรวนนท์เคยถูกจัดอันดับว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีไทยปี 2019 โดยมีทรัพย์สิน 1,200 ล้านดอลลาร์ เป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 38,000 ล้านบาทเลยจ้า อันดับ 1 พีท พัชระ นักแสดงหนุ่มที่ไม่มีใครไม่รู้จักว่าผู้ชายคนนี้เป็นทายาทตระกูล จิราธิวัฒน์ เจ้าของเครือเซ็นทรัล โดยหนุ่มพีทเป็นลูกชายของธีรยุทธ จิราธิวัฒน์ คณะกรรมการบริษัท โรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชน ส่วนคุณแม่ชนัดดาจิราธิวัฒน์ยังเป็นเจ้าของธุรกิจเพชรไดมอนด์ทูเดย์ ส่วนตัวของเขาเอง นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว เขายังทำธุรกิจของเขาอีกด้วย การเปิดแฟรนไชส์โปเตโต้คอร์เนอร์ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และขายดีอย่างมาก สมกับเป็นทายาทนักธุรกิจจริงๆเลยค่ะ